สวัสดีค่ะพี่น้อง อรุณสวัสดิ์เด้อค่ะ มื้อนี้พามาเล่นทั้งหน้าตาเพ่งสายเลาะมาเบิงสีเขียวๆของตาเพ่งสายเลาะไอ้ขี้โพนสวด
มาเร็ว
ทางนี้มาทางหน้ายายโอเลยนี่มาทางหน้ายายโอเดี๋ยวยังเห็นแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาเบิงบรรยากาศแป๊บหนึ่งญาติกำลังข้างหมอเขานอนหน้า
ค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ โอ้เก็บกากเขานะ
กาเขา
อุ้ยดีเนาะอยู่ทุ่งนาอืมหมอเดือดแล้วข้างหมอเขายังบ่มีหูเบิ่งทีละพี่น้องอ่าหมอเขาแบบบ่มีหูเราหุงเขาหุงแบบเช็ดน้ำในตัวเลยไปสิพาไปเบิ่งสวนยายอาจกับตาเพ็งสายเลาะ
เขาบ่เห็นน้ำ
ๆโอ้ยบายก็บ่ได้
แหนม
แหนม
มันหวง มันหวง
โอ้ยอันนี้ขนาบ่เป็นจะได้นอนหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ยได้อีหยังถั่วอีหยังแต่เช้า
ปุ๋ยไปใส่บักพริก
นะโอ้เดี๋ยวสิเบิ่งผักขออนุญาตเบิ่งผักในเด้อจ้า
กะหล่ำดอก
อันอันใดลักได้ก็สิลักเด้อโอ้กะลำดอกตินี่
แหนม
อ๋อนึกว่าแต่ขนา
แหนมแหนมแหนม
อยากปลูกที่โพด
อืมเบิ่งเช้าเช้าเบิ่งปกตินี่โหดโหดหยังนี่ตอนนี้
ยัง
บ่
บ่ทัน
สิโหดบ่มื้อนี้
บ่มื้อนี้บ่โหด
อ๋อมื้อนี้บ้า
พูด
โหดซุ่มแล้ว
หอมแดงแล้วจักหน่อยก็ได้เก็บตัวนั้น
ไปสิพาไปเบิ่งผักงามๆอีกพี่น้องนี่
กินผัก
เก็บดอกมันละนะเก็บดอกเก็บเอาเลยแล้ววะ
ผักคือกันดอกก็ได้
โอ้ยเบิ่งติล่ะ
อันนี้นานยังสันนี่ตะเพ่ง
กำลังหว่านไม้ผักชีจีน
สลวย
โอ้
แล้วนอนหน้าเฮือนเขาลือหาเทศไว้ซื่อๆโอ้ <laughs> โอ้แล้วก็สู่ชีวิตคือกันแหละทั้งผัวทั้งเมียก็ได้ <laughs> นี่เห็นบ่โอ้ย
หอมแดงกับกระเทียม
อันนี้สิปลูกหอมกับกระเทียมใจค่างวดรถแม่นบ่นี่ <laughs> เพิ่นว่าโอ้ยบักฮุงอันน่ะพากันตำสมเนี่ยบ่เยอะจักเทื่อนี่
แต่หมู่เขาเอาไปตั้มว่าเจ้าของอยู่ของเขากับมันบ่อยาก
นะ
ฝุ่นอากาศเศร้าๆ
แม่นพู้นตะเวน
ตะเว้นสีแดงๆ
ตะเวนกำลังขึ้น
กันอยู่ในบ้านของมันมีหมู่
ปกติแถวนี้ได้เขียดสิหลาย ได้พากันลองหาบ่
ลองแล้วมันบ่มี
นะเบิ่งติล่ะต้นหอมกำลังออกดอก
โอ้ยเอาใดบ่มีก็บ่มีอีหลีเด้
เก็บถั่วอายขี้โพนสวด
ห้าดอกนั่น
นั่นเก็บเอาเลยค่ะเพิ่นว่าเนี่ยอันนี้หอมแดง นี่หอมแดง อันนี้หอม หอมขาว หอมแดงบ่ฮะต้นหัวหอมมันขาวน่ะนะนี่นี่มี
แป้งแป้งหนึ่ง
ฮะ
แค่เบื้องต้นก็ฮู้จักเด้เรา
นี่ เออนี่มึงติล่ะ
หอมแดงกับใบอวบๆสุดตัว
ป๊าดต้นบักฮุงแหมตระงาน สวยงาม อืม
ดอกกำลังเป็นต้น
เศร้าๆมาส่งยายโอมื้อนั้นเห็นบรรยากาศดีๆสวนตาเพ็งก็เลยว่าเดี๋ยวสิมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งอ่ะกำลังแปะอีหยังผักกาดผักกาดตีนหมีโอ้นั่นเด้แหม
อันนี้ปล่อยปลาหมอเทศบ่ตาเพ่ง
หมอเทศรอบกลางตัวนี้ปลานิ่น
อันนั้นแล้วตากกล้วย
นะ
กล้วยก็บ่อึดเดี๋ยวนี้โอ้พากันกินเอาบ่ตองโอขึ้นสายนี่พากันแปะสาแน่บ่นี่บ่ย่ำก้อยปลูกซื่อๆ
ปลูกแล้วบ่เห็นกินจ้าคนบ่มีผู้ใดกินจักคนหันผู้ใดปลูกผักอันนี้
ก็สิกินแหน่แต่ไผอีตู อืม
บ่บ่กินของเจ้าของเลยไปซื้อ
ไป ไปตูไทยไผอีตูดีผักชีจีนบักเขือเทศกำลังเป็นหน่วยโอ้บักพริกก็โอ้จ้องเด้อบักพริกก็ได้ให้ต้นบักพริกแน่ๆโอ้บักเขือเทศกำลังเป็นหน่วยงาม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 ยินดีต้อนรับค่ะตาเพ่งว่าจักแมนหรือบ่แมนโหยินดีต้อนรับใครจะมาให้บอกล่วงหน้าพุ่นนะเดี๋ยวสิสูบป้าเอาป้าอยู่น้ำนี้แหละสู้กินเทิงปิ้งเทิงยินดี
มาอีหลีปลาหมดหนองดิ
คันแล้วได้บักหอยมานี่แล้วสิปล่อยลงจังสี่พี่น้องนี่คันเพิ่นได้บักหอยมานี่คันอยากกินจังค่อย
ปล่อยหลายบ่นี่บักหอยหน้านี่ตาเพ่ง
อันนี้บักหอยหน้าผสมบักหอยเชอ
พ่อหาโลบ่
โอ้ยสองสามปุ๋ย
รี่
นะ
นะ
ก็ยังหาโล
นะ
ไปเบิ่งมุมผุนมันกำลังสิพากันเขาง่าย
นะนั่นเด้นั่นเห็นบ่นั่น
เออมันของง่ายหั่นล่ะแล้วหนอกกล้วยหอม
อยู่มุมเป็นอองกำลังสิพากันเขาไงนะโอ้บรรยากาศดีอีหลีบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะพี่น้องนี่
หอมทองกับหอมเขียวยายอาด
ทั้ง ทั้งเสานี่ต้องเบิ่งอีหยังแบบสดชื่นสบายตาสบายใจจังสิ
นะ
อ๋อนั่นเด้กำลังสิเข้าง่ายก็มีนี่นี่
มุมไม่ออกกัน
ไหน อู้นี่นะกำลังสิเข้าง่ายนี่
เออ
โอ้
วิ
จะพากันเขาง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิซูมเบิ่งฮ่าฮ่าฮ่าย่างสองวิดกับบ่หักแม่นบ่ล่ะฮ่า
ยางเลย
ฮ่า
ยางเสาวิทย์กับว่าหัก
แม่นบ่ล่ะเท้า
ไม่อยู่ข้าบางอย่างดี
นะ
นะ
เออ
มาอยู่ค่ายไง
เดี๋ยว ปลอดภัยไปก่อน
<laughs>
มันยังเศร้าอยู่
บ่บ่พร้อมที่สิลงน้ำ
เอาคือบ่เฮ็ดให้มันเชื่อมกัน
อืม ซูมให้เบิ่ง
ป่า
บักหอยกำลังเข้าไง
มันเลี้ยงปลาคนละอย่างมาให้ปลามันเขาหากัน
คันอยากก็มาจกเอาไปกินเนาะวะจกไปลวกแจ่วสมบักฮุงนี่ทั้งบักหอยเชอรี่ทั้งบักหอยนาบ่ตาเพ็ง
มันจะหอยเชอรี่
อันนี้หอยเชอรี่ไฮโซนหอยนาดิ
ปนกันเด้อหน้ากับเชอรี่
พูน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 เด้อ นะ
กลายเป็นเชอรี่เบิด
นะ
กลายพันธุ์
นั่นกำลังเขาไงเต็มเลย
สู่สู่น้ำเชื้อเชอรี่บ่ได้
เอามาเท่าละถุงปุ๋ย
จากไข่ขาวนี่เป็นสีชมพูเบิดเลย
อันบันไดมันหลายปกติแตะกี้มันหลายอยู่แถวแถวบ้านเฮาเขาก็บัดทีนี้มันมันก็ดับไปบัดทีนี้มันก็มีมาใหม่
น่ะมุมนั้นหลายผมจะพากันเขาไง
อืมเต็มเลยมักบรรยากาศมักมุมนี่อีหลีสุดยอดอีหลีได้ทำเลดีอีหลีน่ายายอาจ
ยุบยับยุบยับ
ไปพาไปเบิ่งบักทั่วบัดนี้ มื้อนี้คือสิบ่ได้เก็บดอกเนาะเก็บไปขายหลายซ้ำล่ะ
ว่านเขาไป
ติอันนี้กล้วยหยังนี่
กล้วยกล้วยไข่
กล้วยไข่
เออคุณ คุณทุกคนมันเริ่มสิแก่แล้ว มีอยู่หาเครือคุณกล้วยไข่
นะกล้วยไข่กำลัง หน่วยก็มีกำลัง อันนี้มะพร้าวน้ำหอมก็มี พี่เพิ่นกำลังลงมะพร้าวน้ำหอม
มันต้องเป็นโตขุนมันงาม
เต็มเลย เจ้า ได้เฮ็ดหนองนาโมเดลบ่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 ได้เข้าได้เนาะบ่ได้
บ่ได้บ่ได้เขาผู้เด่นเจ้าของ
อ๋อหนองนาโม่เจ้าของ
ผู้เด่นเจ้าของ
อืมเห็นบ่กล้วยไข่โดยตุง
น้องนามันคุณเลิกดิมันสมปลูกของมางาม
ๆนะ อืม
มันถือดินดินสมขึ้นมา
โอ้ยอุดมสมบูรณ์อีหลี สุดยอดเลย บ่อยากอยู่เฮือนเลย
คุณจะเป็นโตขับตีให้ข้างงามกว่านี้เลยเสือไทย
มัน นะ
ตะเพ่ง
นะ
ขาดทุเรียนกับมังคุด
โอ้ยนี่
นี่ทุเรียนเอามาเก่าต้นมัน
ย่างได้อยู่ดอกนี่
มันใต้หลายแล้วกำลังกำลังคั่วอยู่นั่น
แข็งแรงอยู่
เอาอย่างลงมาเอาอย่างปลูก
ทุเรียน
มีทุกอย่างคา
ผลไม้ว่าท่านครบอยู่
บักฮุงกับปลูกเสริมจังว่าแหละเพิ่นมีที่
ปลูกยากไม่ง่ายขึ้นกระตาย
กว้างขวาง ป๊าดปลูกเลี้ยงแถวแหลบแซบอันนี้เพิ่นปลูกบักทั่วใหม่ อ่า
แบบก็หมอนทอง
เลี้ยงแถวแหลบแซบพี่ตัวพี่ก็ หน่วยเก็บขายหลายเทื่อละมื้อนี้บ่เก็บเพิ่นว่า บ่อยากแก้วตีเวียด
บุบับบุบับอยู่
คือบ่เก็บ เพิ่น บ่อยากแก้วบักทั่วบ่คือบ่เก็บ
โอ้บ่ทันเห็นเลย
ใส่ พุนขี้ไก่แน่ ฝากติดตามตาเพ็งสายเลาะนำแน่เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่า ได้ มีแฮง
วันนี้ได้กล้วยไข่เครือที่มันกำลังแก่
เฮ็ดคลิป เพิ่นก็อยาก
บ่ทัน
เอ่อผ่านกฎแต่ว่าก็ยังเฮ็ดไปเรื่อยๆ เขาเจอว่า เป็นกำลังใจ ให้ตาเพ็งสายเลาะกับยายอาจสายแหว คนบ้านไก่เลื่อนเคียงนี่แหละถ้าอันสาวเจ้ยกับ ยายอาจก็เป็นพี่น้องซ้ำพี่น้องพี่น้องแบบว่าญาติ ทางเครือญาติ คนบ้านหัวหน้านั่นแหละ <laughs> อืม
โอ้ยกล้วยไข่เครือนี่หน่วยใหญ่ใหญ่ครับแต่ว่า
ทางอีหยังเขาว่าอันอันอันอีหยังก็ยายอาจกับสาวเจ้ยเขาเอิ้นว่าอีหยังผีต้นเดียว <laughs> เว้าตามภาษาบ้าน นี่
หน่วยใหญ่ใหญ่กล้วย้ไข่เรา
โอ ย นี่ ป๊าด เนี่ย
หน่วยใหญ่
เนาะ
กล้วยไข่หน่วยใหญ่
นี่ นี่นี่
ใส่มาตรฐานเอาไปเชื่อมกิน
พูนอันอันพูนถั่วนางอุ้ยถั่วนางกระดกสั่ง
ไปนางเอาไปแนวตัว
มาที่นี่ก็แล้วแต่สิเอาต้มเอาหยังอะ
เอาไปวานเอาไปวานวานหน้า
ต้มแหมต้มซุป อีหยังนี่บักอื้อ อืมนี่ทางนี้บรรยากาศดีสั่ง พูน เดี๋ยว
เป็นหน่วยเดียว
พูนหลังคาสีเขียวอัน อันอัน เฮือนเฮือนไอ เพื่อนอ้อย น้องชายเพื่อนอ้อยนี่ น่าอยู่ทางพี่ โอ้ทางพุ่นของยายโอ
แต่ของเยโอ
เดี๋ยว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 ฮะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเบิ่งนี่แวบๆพี่น้อง นี่ อีหยังนี่ ทุเรียน
ลำไย
เอาลำไยตี <laughs> ให้ทุเรียนอยู่บนไหน
เรื่องฝั่งนั้นก็มีฝั่งนี้ก็มี
นะ
เออ
ทุเรียนปลูกจากต้นเกาะ
เก่าใต้ไป สามละมั้ง
เก่าตายไปสาม <laughs> คุณบ่อันนั้นอีหยังหน่อยนาบ่นะ
เอาเอาหมูสั้นทิ้งมาปลูกเด้อบัดนี้
เอาบ่ โอ้ปลูกผสมผสานพี่ทั้งพี่ป้าบัดเทนี้ทั้งนี้เลี้ยงป้าทั้งผู้เลี้ยงหอย
มังคุดปลูกง่ายมังคุด
โอ้มีสองข้องสามข้องพุ่นตัวนี่
เออทั้งทั้ง ตัวตัวนี้ป้าป้าหมอ
อ๋อนา
ป้าหมอครับ
เดี๋ยวสิได้ซื้อน้ำตาเพ่งอยู่ปลาหมอเทศ
อืม
เอาไปปิ้งแซ่บๆ
นี่
บ่อปลาดุกน่ะน้ำบกหรอก
อืม ผู้ใดละวานบักแตงโมไว้ทางพุ่น
แก้
ปลาไหลก็บ่ได้ปล่อยนะตาเพ่ง
ฮะ
ปลาไหลก็บ่ได้ปล่อยนะ
แตงโม
บัวกำลังศึกษาคือกันกำลังหาพันธุ์
นี่
นี่แหละมาปล่อยธรรมชาตินี่เดียว
สวัสดีครับ มื้อนี้
เบิ่งสะอื่นสะอ่อนเบิ่งบักแตง เป็นความโอ้ยหน่วยงามๆแหม่เบิ่ง นี่โอ้ย อืม เออ เบิ่งอุ้ยกำลังหน่วยกำลังหวานๆเลย บ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดข้างบ่ต้องอันนี้เลย เบิ่ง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 หน่วยกำลังหวานหวานบักแตงกวานี่ดกๆเด้
เก็บขายมือ เก็บขายมือว่านเลยนี่
อิหยัง
แต่ขั้วนี่หน่วยเออหน่วยใหญ่อีกแล้ว
นะ โอ้ย โอ้ยสะอื่นสะอ่อนโอ้อันนี้ต้นอิหยังก่อตะเพ่ง
ตัวนั้นใต้ เงาะโรงเรียน
โอ้ ถือแดดตัวนี้ <laughs> แดดบ้านเฮาบ่คือแดดภาคเหนือเด้อแดดภาคเหนือบ่แห้งเด้ <laughs> ทั้งๆที่ตะเวนดวงเดียวกันเบิ่ง แตงกวาสุดยอดกำลังหวานๆเลยนี่เบิ่งเบิ่ง ปลูกผัก ปลอดสารใส่ผักกระเด้าโหดกะอันนี้แน่มีแมงแน่ลงแน่พูนเบิ่งบักทั่วนัง เก็บไปต้มกินแน่เป็นหยังนี่
ไว้จะเอาไว้จะเอาเม็ดมันห่อข้าวต้ม
โอ้ โอ้แมนแมนเออแมน แมนแมนแมนโอ้ย สุดยอด อันนี้เตรียมอีหยังนี่
นั่นละต้นมันใต้ทุเรียน
โอ้มองต้นทุเรียนมันตาย พูนเด้ยายโอเสียงรถยายโอ
กำลังกำลัง กำลังศึกษา
กะตาพรม พูน โอ้ยายโอมาหน้า โอ้ ยายโอกะตาพรมมาหน้า อันนี้ก็อีกบ่อหนึ่ง บ่อปลาดุก
เอาขึ้นมาใส่กระสังไว้ขายไปนำซุมือมีลูกค้ามาซุมือคือกันปลาดุกปลาดุก
คล้ายๆแม่น คล้ายๆเลี้ยงจังซี่คล้ายๆปลาดุกธรรมชาติเลยเห็นเพิ่นหว่านขึ้นโอ้ มีของจังซี่เนาะยาวๆเฮ็ดยาวๆ เบิดเงินจกข้องจักบาทนี่ตาเพ่ง
หมื่นห้า
หมื่นห้าสามข้องอะนะ
เออ
อันนี้แห้งแล้วทั้งผุนจังมีน้ำเพิ่นก็ได้น้ำขึ้นใส่ไว้ ทางนี้บ่ได้เลี้ยงหยัง ถ้าให้กบเขาไง
เขาเอาบ่ทัน
ฮะ
มือมือหลอกโป่งขึ้นมามันเขาง่ายได้เครื่องโต้มันมาน้ำหักโป่ง
เครื่องโต้
เออ
เป็นหยังคือได้เครื่องโต้
มันก็ละเขาได้เครื่องโต้มันเลยเอาบ่ได้มันมันลงน้ำก่อน
โอ้ อ๋อ
โป่งมัน บึ้มขึ้นมา
อืม
โต้ลงน้ำบัดนี้หายเลย
หายเลย
จนน้ำบกว่าท่านเห็นสนอยู่นี่
น่ะ ไอ้ทุเรียน
ต้นหนึ่งขุนต้นหนึ่งขุนต้นหนึ่ง
โอ้นี่ต้นทุเรียน เห็ดอันนี้ให้บักอย่างดีๆ เกิดเกิดพอมีน้ำเขาแน่ทุเรียนบักพี่กับปลูกแซมไป ต้นบักพี่ก็งามงาม เบิ่ง อันนั้นอยู่น้ำอีหยังโอ้อันนั้นอีหยังอยู่ในกระชัง
ปลาดุกน้ำแห้งก็ขึ้นมาจากบ่อน่ะ
อ๋อติ เป็นจะไดไอ้ขี้โพนสวด มักบ่แบบนี้
โอ้มากแล้วเนาะ
มักแล้วเนาะ
ชีวิตแบบนี้แหละเนาะมีความสุขเนาะ
อืม เฮ็ดจะไดได้
ลูกค้ามากอะเอากระสังตักเลย
อืม
เวลาลูกค้ามา
ง่าย
อ้าว โอ้
ๆปลาหมอเทศตัวใหญ่บ่
โอ้ย นี่ เอา ขายบ่นี่
นี่ล่ะใส่ซ้ำนี่ล่ะขายง่าย
แม่น
ขายง่ายคนซื้อกินดีมันมันโตพอดี โตใหญ่หลายคนก็บ่อยากซื้อมันได้หน่อยโต
อืม เบิ่งติล่ะ แม่น <coughs> โอ้ย คือปลาดุกหน้าเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ยรวยรวยเลย
ลูกค้ามากเอา กระซ่อนมาตักเลย
นะ
นี่ล่ะพี่น้องตื่นเช้ามาอยู่ชมบรรยากาศสวนเจ้าของ
<coughs> โอ้ยน้ำหมอกคันคอ
คุณแล้วก็ปล่อยลงข้าววังนึง
เนาะ
บ่หาแต่ซื้อกับข้าวแล้วแต่เพ่งนี่
เอ่อเขียดก็มีไต่เอา
บ่บ่บ่ได้เสียเงินเลยแต่ละมื้อนี่
นี่
บ่มีแนวเสียมีแต่แนวใด
ของ
<laughs>
มีอยู่นั่นตีค่าอินเทอร์เน็ต
ครับผมซื้อรถ
ค่าผงชูรสเครื่องอุปโภคบริโภคยาสระผมเราก็สระคือกัน
น่ะ
เออน้ำปลาเราก็ซื้อเราผลิตเองบ่เป็น
บักกูดนี่
เออ <laughs> ยาสีเขียวหมู่นั่น ผงชูรสผงชูรส ค่างวดรถอีกต่างหาก เออ น้ำหมอกน้ำมันซื้อน้ำมันมาได้น้ำขึ้นใส่อีกเนาะตาเพ่งเนาะ
แม่น
เออใครว่า
เอาขึ้นเอาขึ้นมาท่านหมดได้เนี่ย มันบ่ไหวบ่เหลือ
แล้วหมุนจนว่าแล้วว่ะ <laughs>
สายไงผมลูกคือแพ้เลยลูกก็นี่
เอ้ยเก็บบักแตงกันกันนะ
เก็บตัวเอาใจอาดเอากระตามาล่ะ
ไอ้
ข้างหลัง
นี่
อยากเก็บใส่มาจากป่ามันนั่นบ่มีใบเด้
นะ
เฮากลับมาเฮามาฉีดใส่เบิ่งมันแตกใบขนาดบ่ได้
ขนาดแห้งต่อแห้งแตกใบแตกดอกแล้วว่ะ
เออ แตกใบเฉยถึงน้ำหมักป้าไป
ถือน้ำน้ำมัก
ครับ
น้ำหมักปลานิ่น
น้ำน้ำน้ำมักป้านิ่นแล้วว่ะ
ขนาดแห้งต่อแห้ง
มาชมสวนก่อน
บ่มีใบ
มาชมสวนก่อนค่ะ อืมเบิ่ง อืม
ขนาดน้ำก็บ่ได้ปานใดได้นี่
อืม
มันมันบ่มันบ่เป็นหลุมถึงน้ำหมักไปแตกใบแตกดอกเสยเลย
เนาะอุ้ยขอแหน่เด้อจักขวดหนึ่งน้ำมักปลานิ่น
เอาเลยครับเต็มองค์อยู่
นะอุ้ย บักพริกก็สิดกแล้ว
มักปลานิ่นไปเห็นว่ามันแตก้ออก
โอ ตอนแรกเป็นจังซี่
เป็นจังซี่
เกือบสิบ่รอดแล้วว่าสิไปทางเขาแล้ว
ถือน้ำมักไป
ถึงน้ำมักไปนี่ เบิ่งติ
ขนาดน้ำก็บ่ได้ซ้ำได้นี่
อืม
บ่มีหลุมมีหยังซ้ำ
อืมโอ้
ยังออกยอดเสย
เนาะน้ำมักปลานิ่นโอ้ให้ชีวิตชีว่าต้นไม้ เกือบตายแล้ว เบิ่งไอ้ต้นบักพริกเกือบตายแล้วแต่เพียงว่าสิปาถิ่มพอแห้งลองหดเบิ่งเบิ่ง
ขนาด
ฟื้นขึ้นมาเลย
ขนาดรุ่นนี้ปลูกตั้งแต่บ่ทันเกี่ยวข้าวพุ่น
อืมบักพริกต้นเก่าแม่นบ่กะว่าสิอันนี้
พริกต้นพริกต้นเก่า
เออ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  โอ้ นี่ น้ำก็บ่ค่อยได้หดเพราะว่าน้ำฝั่งนี้บกแบบว่าเราก็ใส่น้ำมัน ได้มา มาใส่ นี่มาใส่อันนี้ ใส่เครื่องมาใส่น้ำคลองคลองนี่
ต้นมัน
โอ้ยยายอาจกำลังเก็บ นี่ แม่นบ่
แป้งพี่น้อง
งามเนาะ อันนี้ก็ไว้ทาใส่ข้าวต้ม
นี่ถือว่าบ่งามลุงุนรุ่นก่อนปลูกรุ่นก่อนนี่มันงามแห้ง
นะ
แม่น
ปลูกหลายบ่ปลูกอันรุ่นที่สองแล้วแม่นบ่
อันนี้รุ่นที่สองมันแดด
อ๋อห่อน้ำซ่าก็ว่าไป
นี่ก็เป็นเป็นเพียนี่ก็นำสมสายสู้นี่เมดสองกวดละได้นี่
มากินน้ำกัน นะ
เออสองกวดใหญ่
อืม
มันกำจัด
กำจัดเพี้ย
ยากนี่
แม่นแม่นอยู่
กันเพียลง
นี่อย่าเก็บหลายเด้อยาย กินบ่เบิดเด้ โอ้ยสะอื่นสะอ้อนยังว่าพี่น้องมีความสุขอีหลีคันแม่น
นี่หน่วยนี่
เห็นสีเขียวๆนี่
นี่หน่วยนี่พอเก็บแล้ว
บ่เก็บแล้วคือบ่เก็บ อ่ะเอา
หน่วยนี่
เอา เบิ่งยายอาจเราหุงข้าวแล้วล่ะแล้วว่าให้เบิ่ง
ย่างย่างปลาหมอเทศแม่ย่างเกลือแม่กับตำทั่วแม่ย่างมื้อเช้าคือแซ่บสุด
โอ้หุงข้าว ข้าวหอมมะลิ สุรินทร์
อันนี้ไม่ได้หุงข้าวดำ
เนี่ยเขาอีหยังซะนี่อ่ะ
อืม เดี๋ยวเอาแล้วตาตาเพ่งสิเปิดผ้าอบแล้วสิเปิดของดีให้แล้วต้องออกใกล้ๆ เขาว่า
เปิดประมาณกัง
เพราะเปิดพระมังกังดีอีหลีแต่ว่า กินเด้ซ้ำปลาแดกบ่
กินกินน่องปลาแดก
<laughs> กินลง
บ่บ่
เอาวิทย์มานี้มาถือกล้อง
บ่ปานใดดอก
ไอ้ขี้พ่นสวดมา <laughs> ติ
เอาออกหมดก็ได้ตัวผ่ากังนั่น
อืม
เอาผ่านั่นโป่ง
น้ำมักป้าผสมผสานทุกสิ่งทุกอย่าง
ทึ่งผลไม้
อืม
ทึ่งทึ่ง
จังสี่นี่สุดยอดได้นี่
ทึ่งตะไคร้
นะ
มีหยังก็เอาใส่หมด
ทึ่งตะไคร้ทึ่ง
นี่คันใดน้ำอันนี้โหด
นี่เห็นบ่ทั้งยอดสะเดา
เนื้อสะเดา อย่าคนแห้งปีมันสิฟงใส่เจ้าของ อือหือ
ไปหาผลไม้
กินผักกระเด้านี่สุดยอดเลยค่ะพี่น้องนี่แหละของดีอ้าวละหาพี่น้องกินข้าวขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อนี่แหละสิขอยาดีน้ำตาเพ่งไปบำรุงต้นบักพริก
คนโตมันนอนก่อน
อืม
ย่อยสลายกระดูกป้า
บ่
เออ
มันเฮ็ดให้
เอนไซม์เอนไซม์
นี่นี่พอดีได้เขามา ไปขายบักแตงกับบักทัวมือวาน
อืม
เขาโยนถิ่ม
ตี
ก็เลยขอเขาแนมเห็นเขาเอาถิ่ม
อืม
เออดีอยู่ก็เถอะ
เขาก็ว่าเก็บเอาถั่วใหญ่เขาอ่ะ
เปลือกแกนทั้งดีครับ
อืม
นี่ก็เลยว่าสิขาเอาใส่นี่
เอ้า คุณเด้อยู่น้ำขวดน่ะบ่แม่นบ่
มีจุลินทรีย์
ต้องกดจุดอินซี่
ติ
จุลินทรีย์ไข่
จุลินทรีย์ไข่นะ
อืม
เอาไป
ฉีดน้ำกัน
เล่ เล่งดอกสีใส่กันก็ได้
ความงามคือกัน
นะ
แม่นเมดนั่น
อืม
ตัวนี้เบิ่ง
ถ้าปลูกของเมดกวดครึ่งบ่
เบิ่งในช่อง YouTube เขาก็เลยเฮ็ดน้ำเขา
อ๋อเบิ่งในใน YouTube นะ
อืม <laughs> เบิ่งตัวอย่างเขาก็เลยเฮ็ดก็ใส่ก็ดีคือกันตัวนี้
อ๋อ
อือหือ
อืม
หอมกลุ่น
ของดีอีหลี
สีผสมสี
อืม
ผัก
ผสมคือกันเลย
ผักต้นไม้มากแบบนี้ แม่น
น้ำตาลนี่บ่
อ๋อ
นี่
ต้องกรอง
ว่างหัน ว่างหันน้ำบางอย่างแดง
กองก้อนครับ
แม่นเวลาเขาสิไปผสม
ว่างหันน้ำบาง
ผสมกับน้ำเปล่าบ่
ว่างหันสม
แม่น
ผสมกับน้ำเปล่าแล้วเนาะ
ไปโหดจะใส่ก็เข้มเลยเนาะแม่น
ทั้งเทื่อละ แก้วกินน้ำเฮานี่
นะ
กระถังกล่องกล่องยี่สิบลิตรนี่
ของเขาเจอจักรีดไอ้หน่อยๆนึง
นี่ กรองอีกรอบครับเอาใส่ขวด
ว่าไปฉีดมันจังบ่ตันหัวกล่องเฮา
อ๋อแม่นอยู่ ได้ของดีแล้ว
ได้แล้วครับปุ๋ยพืชผัก
อืมสุดยอดเลย อืม
หา มานี่หาแนวกินเศร้าครับพี่น้อง แต่เพ่งเตรียมแหแล้ว
ยาวๆไปเลย
สั่งปลาหมอเทศครับเสียวปลาหมอเทศไปปิ้งกินกับตำทั่วนี่พี่น้องสดๆฮะ
หยังนั่นดิ ป้าป้าได้หยัง
เฮ้อ
จับ
ตาตา
จับเลยจับ
หยุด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 ก่อนเดี๋ยวนี้หยุด
จับต้องจับ
หยุดตรวจจ้า
จุดตรวจ
อืม ปานป้าฝากตา
จ้า
อืม ปลาขิง
มันคัดไปหลายแล้ว หลายจะถือปลานิ่นแล้วบัดนี้
อ้าว ต้องคัดใส่แล้วอ่ะ
คัดใส่
นี่ครับปลาหมอเทศนี่ละโอ้ย รุ่นใหญ่ๆนี่ครับ
คัดใส่เอ้ย
โอ้
จากแหเอาปลาเข็งออกจากแหจังไดน้อนี่เนาะ
เพราะว่าขายไปหลายขายไปหลาย ขายไปเรื่อยๆออกลูกเสย
โอ้ยตัวใหญ่มันก็ได้น้อยตัว
แห
นี่
น้อยก็ได้หลาย
ปลานิ่นเออ ขนาดบ่ทันได้พ่อ
ตัวนี้มันปิ้งแซ่บแล้วตะตะ
บ่ทันได้พ่อขัวเพิ่นออกลูกเสย
ตัวใหญ่ตัวปิงเสพ อันไหนก็อยากกินของไงวะ เมื่อกี้กินแต่ของน้อย
สำนีก็มันเด้
อืม
สำนีก็เอาเนาะ
จ้า
เงิน
มา
นี่ต้องรุ่นนี้พี่น้อง
แม่นอืม
เขาก็หาหลังในทงหน้าจะมองบ่มีคน
จวดห่วย
นี่
เลือกวานแบบอันนี้ได้เลยตัวนี้
ใหญ่
ตามหลอกหมูไปเหลือ
คือมีแต่ปลานิ่นเนาะอันนี้เนาะ
ปลาขิงปลาขิงเต็มอยู่
อู้ดีใส่งามใส่งาม อุ้ยเฮ็ดโอนโตนเลยพี่น้อง
อย่ามืนอย่าแสนเลย
อืม
โอ้มันมันพี่น้องอีหยังลง
อืม
ตะเข็ง
ปลาเข็ง
ตี โอ้ย
นี่ใส่นี่พี่น้อง
นี่โอ้ย
นี่แหละครับปิ้งแซ่บ น้ำมือเช้านี่สุดๆเลย
ตำบักทัวเนาะ
กินฮ้อนๆกับตำทั่ว
เออ อ่ะ เออ เออตัวใหญ่ๆไป
นี่ใส่มาตรฐานใส่นี่พี่น้อง
อย่างกินทั้งเสานี่แหละเอ้ย
มันแซ่บบ่ต้องห่วงครับ
คนดังไพ่ดังไพ่ไปทาละอยู่พระเหือ
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
ไปนี้กันนี่เลยถือเลย
เรื่อยแล้วพวกนี้ก็ได้
อืม อ่าหมอเทศนี่ถุงละจักบาท
นั่นครับผมก็คู่ลองน้ำตะเกียบ
ไปแล้วครับพี่น้องมานี่ได้แล้ว สิได้ไปเฮ็ดกินครับมานี่
ไปแล้วค่ะพี่น้องได้ของกินของอยากว้ายค่ะพี่น้อง
เอเล่
ทึ่งหญ้าทึ่งอหยังก่อนนามัก นี่
บักทั่วบักแตงปลาเข็ง
พักทึ่งป้าโอ้ไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะหิวข้าวแห้งแห้งขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องติดตาม
ตาเพลงสายเลาะเด้อค่ะ เด้อ
ครับอย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ
แมน